นั่นคือสตาร์ครั้งที่แล้วเนี่ยจึง presentation เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดมีวิทยากรมาจากต่างประเทศบริษัทแม่เลยมาให้ความรู้นะแต่เราพยายามที่จะทำก็ต้องอยู่ที่ว่าหัวข้อที่จะเอาหัวข้อนี้ใช่ไหมฮะโอเคอันนี้ผมขอเวลานิดหนึ่งว่าจะส่งเรื่องของการให้กับบริษัทที่เขารับแปลนะครับและจะขอข้อมูลเพิ่มเติมด้วยจริงๆแล้วผมขอข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของเรื่องสิ่งแวดล้อมให้เขาอีกเนี่ย เขาก็ไม่ได้ส่งมาให้ผมผมก็เลยต้องเล่นตรงนี้ไปก่อนเพราะว่าที่บริษัท ตอนนั้นประเทศจีนเขาก็หยุดสัปดาห์นึงเหมือนกันเรื่องวันชาตินะฮะต่างๆเนี่ยก็เพิ่งเปิดงานมาก็เลยยังไม่ได้ข้อมูลแต่จริงๆมันมีมากกว่านี้มากกว่านี้เยอะนะฮะถ้าเกิดใครอยากจะขอข้อมูลหรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะเว็บไซต์มี ดึงได้จากเว็บไซต์เลยนะครับหรือจะโทรตรงมาที่บริษัทได้เลยนะฮะในเรื่องของ product ในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยเรา มีทีมงานที่จะให้คำแนะนำนะมี วิศวกรประจำบริษัทนะฮะซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งรับเข้ามาแต่ว่าเขาก็ยังศึกษาแต่เขาจบทางด้านนี้เลยน่าจะให้คำปรึกษาได้ในเรื่องของ product อะไรต่างๆเหล่านี้ นะ ก็อยากจะฝากเมกกาแมนว่าจริงๆแล้วผมอยากจะ พูดให้ซึ้งกว่านี้ <laughs> จริงๆแล้วมันเป็นผมอยู่กับเขามา10 ปีผมอยู่ตั้งแต่ CFL ผมรู้เลยว่า ผมมีความรู้สึกว่านี่ อย่างน้อยเนี่ยมีคนมาจ้างผม2 เท่าให้เงินเดือนผมไม่ไปนะ ผมมีความรู้สึกว่าผมคดีอาจจะไม่ได้ลำบากมากลูกไม่มีนะครับไม่ต้องรับผิดชอบมากแต่ผมมีความรู้สึกผมทำที่นี่แล้วผมมีความสบายใจที่ว่าผมขาย product ที่ดีนะ product ดีมากดีในเรื่องของคุณภาพเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของหลายๆอย่าง นะเรื่องของหลายๆอย่างเลย นะมันเลยมีความรู้สึกว่าทำแล้วสบายใจ แต่ที่ผมบอกว่าผมไม่ต้องมานั่งโกหกใครว่าของคุณดีอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า หรือว่าขายของไม่ดีแล้วบอกว่าของดีไม่ใช่ผมขายแล้วผมสบายใจผมคงอยู่ที่นี่แหละ นะอยู่ที่นี่แหละทำที่นี่ไปเพราะอย่างน้อย product น่าสนใจนะ น่าสนใจนะคุณดู packaging ก็รู้ว่าเขาแล้วตัวบริษัทเองผมได้ไปเยี่ยมโรงงานมาตั้งหลายครั้ง นะได้ไปเห็นทีมงานเขาการดูแลเรื่องของคนงานเรื่องพนักงานเป็นบริษัทที่ดีครับเป็นบริษัทที่ดีผมบอกเลยเป็นบริษัทที่ดีเป็นจะพูดได้ว่าเป็นธรรมาภิบาลด้วยซ้ำไป นะครับเป็นธรรมาภิบาลเคยมีแบรนด์ดังๆเบอร์ 1เบอร์ 2เนี่ยขอซื้อด้วยซ้ำเขาไม่ขาย นะฮะเขาไม่ขาย นะก็ฝากไว้ด้วยโอเคครับผมเกินเวลามาเยอะเหลือเกิน ไม่เป็นไรนะ จริงแล้ว อยากให้ถามนะ เพราะผมตัวเองผม present ผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมพูดไปแล้วเข้าใจหรือเปล่าผมไม่ใช่ผู้อาชีพแต่ผมรู้จากบริษัทแล้วผมคิดว่าผมตอบคำถามได้ ครับ
มีผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม
มีฮะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้ 100% หรือเปล่านะครับแต่ก็มี product บางตัวนะครับเป็น compact fluorescent นะฮะซึ่งจริงๆเขาจุดประสงค์ของเขาทำออกมาเนี่ยเพื่อจะมาแทนไอ้พวกหลอดแสงจันทร์นะ หลอดไอ้ metal halide นะสูงๆนะฮะแต่ว่าเนื่องจากตัวเป็น compact fluorescent เนี่ย โดยธรรมชาติของมันเนี่ยแสงมันจะออกเป็น flux มันไม่ spot ดังนั้นพอไปติดที่สูงๆแล้วเนี่ยมันดึงลงไม่ถึงพื้น แต่ถ้าเกิดไม่สูงมากเนี่ยใช้ได้นะอย่างในห้างสรรพสินค้าเนี่ยไอ้โคมที่เป็นโลเว ติดพวกนี้จะดี นะแต่ก็อย่างที่บอกว่าผมก็เริ่มขายไปเยอะนะ ตอนแรกก็ไม่เชื่อเพราะว่าเป็นเคยเห็นไอ้หลอดที่มันเป็นแท่งๆที่เขาไป ติดในไอ้ร้านในตลาดนัดไหมฮะที่มันเสียแล้วเสียทั้งอันเลยแท่งใหญ่ๆนะของผมเนี่ยมันเป็นท่อเป็นมันเป็นแบบเป็นโคเป็นตูดอย่างเงี้ย แล้วมันใช้หลอดเสียบอะ เสีย3หลอดเหลืออีกหลอดหนึ่งก็ยังติด อันนั้นก็ไปใช้ในตลาดบางกะปิ ตลาดบางกะปิซึ่งไม่สูงมากแต่เพื่อโรงงานอุตสาหกรรมต้องดูนิดนึงตัว LED ที่เป็นหลอดนีออนก็มีนะ ทรงนีออนเนี่ย แต่ไม่อยากขายอะแพงมากเลย เคยไปเสยโรงงานชอบมากว่าแสงมันโอเค เพราะว่าเขาจะใช้เทคโนโลยีที่เขาจะปิดด้านบนน่ะดังนั้นแสงออกมาข้างล่างเต็มๆเลย หลอดหนึ่ง 2,000 กว่าบาท นะบริษัทแม่เซลล์บริษัทแม่ยังไม่กล้าบอกอย่าขายเลย รอมันอีกสักพักหนึ่งจนกว่าเทคโนโลยีมันจะทำให้ราคามันถูกลง นะราคามันถูกลง 2,000 กว่าบาทกับ 2,000 นะผมเคาะราคาดูแล้วนะ ไม่คุ้มหรอกที่จะเอาเข้ามาผมว่าอย่างที่ผมบอกไงบางจุดยังต้องใช้ต้องอาศัยหลอด compact fluorescent อยู่นะ อย่าง T5 อย่างเงี้ยโอเคผมแนะนำเลยนะ มันประหยัดพลังงานนะครับอย่างมากเลยตัวนั้นนะแล้วมันเป็นหลอดนีออนที่โอเคคือไม่จำเป็นต้องซื้อ megaman หรอกนะผมบอกเลย megaman เฉพาะจุดที่คุณอยากจะใช้เพราะมันเป็นหลอดดีไซน์นะครับหลอดดีไซน์แต่ว่ามันเป็นตัวนี้คือตัว megaman เองก็ไม่ใช่ว่า จะขายคนเดียวในตลาดมันต้องมีคู่แข่ง นะถ้าไม่มีคู่แข่งมันก็ไม่พัฒนา มันต้องเก็บคู่แข่งไว้เพราะคู่แข่งมันก็จะหนีผมมีคู่แข่งบริษัทก็จะหนีคู่แข่งตลอดมันก็จะเกิดการพัฒนาขึ้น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 ยิ่งขึ้นไป แต่แน่นอนแหละเราเป็นผู้นำราคามันก็ต้องแพงหน่อยเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีนะยังไม่ใช่ผู้นำทางด้านยอดขาย นะครับราคามันก็ยังแพงอยู่ส่วนนี้คือตลาดที่เราปัจจุบันเนี่ยผมมองก็คือกลางถึงบน กลางถึงบนเป็นส่วนใหญ่ แต่ปัจจุบันนี้ผมก็มีหลอดที่เข้ามาอยู่ในตลาดระดับล่างก็มี อย่างตัวสไปรัลนะฮะแต่ถ้าพูดราคาแล้วราคาทั่วไปก็ยังแพงอยู่นะครับ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งแต่ทรงคล้ายๆแบบนี้นะฮะแต่เป็นขั้วเขียวนะของผมเป็นขั้วเขียวผม ว่าวัสดุของตัวหลอดเนี่ยคือ standard เนี่ย ไม่ต้องห่วงครับยุโรป ใช้หลอดไหน ประเทศไทยก็ใช้หลอดมาตรฐานเดียวกันหมดโรงงานไม่ทำ double standard ดังนั้นทำไมถึงแพงยุโรปซื้อเหรียญหนึ่งประเทศไทยก็ต้องซื้อเหรียญหนึ่งเหมือนกัน นะ ยกเว้นบางในยุโรปเขาเลิกใช้หลอดนี้แล้วเนี่ยแต่เอเชียต้องผลิตอยู่โรงงานก็ต้องทำเลิกไม่ได้ เลิกไม่ได้ นะเลิกไม่ได้ มันก็เหมือน product life cycle มันมานะครับตอนนี้ตลาดยุโรปก็แย่หน่อย นะครับก็เขาเลยมาให้ความสำคัญกับเอเชียพอสมควรขออะไรไปก็ได้ นะเมื่อก่อนหลอดแบบเนี้ยไม่ทำหรอกทำยุโรปเขาเลิกใช้แล้วไปทำก็ทำให้โรงงานมัน แทนที่จะเอาพื้นที่ ลายการผลิตผลิตให้หลอดยุโรปต้องมาผลิตหลอดแบบนี้แต่ปัจจุบันเนี่ย ลงคอต่อหลอดอาคารได้ไหมได้ ได้เหมือนกันอันนี้เมกาแมนก็มีหลอดที่คุณภาพดีนะครับ เข้ามาขายในตลาด ร้าน อุปกรณ์ไฟฟ้าบ้างแล้วเหมือนกันนะครับ มีใครจะถามอะไรอีกไหมครับ
อีกอย่าง
ครับ
โปรแกรมจำลองแสงอะค่ะ
ครับ
เห็นมันจะมีหลายๆอย่าง
ครับ
ปกติแล้วมี train ให้ไหมคะ
ช่วยตอบหน่อย
มี train ให้ไหมก็มีแนะนำได้ครับจะให้ engineer ของเราเนี่ยให้ครับเวลาถ้าเกิดสนใจพวกหัวข้อเรื่องเนี้ยก็สามารถให้
ฮะ
engineer เข้าไปพร้อมให้ความรู้ได้ครับซึ่งแสงที่บอกว่าเมื่อกี้ที่ถามมาครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ก็มีครับที่ให้เข้าไปให้ความรู้
คืออย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันมีคนรู้ แต่ว่าคนรู้ได้ออกไปแล้ว
คือเคยใช้แต่ตัวไดอะลัสแล้วจริงๆมันก็มีข้อจำกัดเห็นมันมีหลายอัน
ฮะมันมีเขามีอัปเดตซอฟต์แวร์อยู่เรื่อยๆนะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันเพราะไม่ได้เก่งทางด้านตรงนี้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าสมมติต้องการเนี่ยเรา request จากทาง บริษัทแม่ได้ นะเขาให้ความรู้ให้มา training ได้
ก็ให้ได้
ครับก็ถ้าเกิดเงี้ยตรงนี้ตอนนี้ผมพยายามจะปรับองค์กรนะฮะก็คือตอนนี้ผมมีคนเพิ่มขึ้นเนี่ยผมก็จะกำลังจะคุยกับทาง 25นี่ผมจะไปประชุมที่ฮ่องกงนะมีโปรแกรมที่จะไปขอคนเขาเข้ามาเพื่อจะมาอบรม training ว่าจะเป็น product หรือว่าซอฟต์แวร์ต่างให้กับพนักงานประเทศไทย นะเพื่อจะขยายตรงนี้ออกไป
ว่า คืออาจจะขอจริงๆบางหน่วยงาน
ได้
สารก็อาจจะเป็นดูเหมือนกันกำลังวางแผนว่าจะเข้าไปให้ความรู้ที่นั่น
นะคะคือมันมีทำโปรเจกต์จบที่เกี่ยวกับเรื่องการทำการปรับปรุงคุณภาพแสงในอาคารต่างๆซึ่งเด็กที่ใช้อยู่มันใช้ไดอะลัสกัน
ครับ ครับ อืม
ซึ่งไปขอข้อมูลจากรูมาเนีย
ฮะ
แต่ทีนี้คือถ้าเกิดมันมีหลายๆโปรแกรม
อ่า ได้
ก็แล้วมีคน train ให้เนี่ยมันจะดีกว่าแบบอันนั้นทางนั้นรูมาเนียก็
เดี๋ยว
ทางตัวเจ้าหน้าที่เขาก็มา train ให้เป็นบางโปรเจกต์ไปจริงๆก็อยากจะให้มีโอกาส
อ่า ได้ครับได้ครับได้ครับยินดีครับ ไม่น่ามีปัญหาในส่วนตรงนี้นะเดี๋ยวผมทำเรื่องนี้ไปให้นะครับจริงๆเราเคยจะ
จริงๆน่าจะเปิดนะคะเพราะว่าเวลาสถาปนิกถ้าเกิดจะต้องใช้อ่ะสามารถทำจำลองให้ลูกค้าดูคุณภาพแสง
เอา ครับ ครับ
เวลาทำ CG ให้ได้ด้วย
ครับได้ฮะ
จริงๆมันก็ถ้าทำกรอบแต่มันจะยากตอนที่ต้องมาใส่เฟอร์บางทีมันจะยากตอนขั้นตอนจริง
ใช่ ใช่ใช่ผมเคยเรียนผมเคยเขาส่งคนมาอบรม เคยเข้าไปอบรมเหมือนกันแบบไม่เข้าใจแล้วก็เราก็เลยไม่ได้ต่อเนื่องไปมีคนทำแล้วก็อย่างที่บอกว่าเปลี่ยนพนักงานแต่เดี๋ยวผมจัดให้ตรงนี้ เพราะจริงๆแล้วกับสถาปนิกเนี่ยเราก็พยายามที่จะเข้ามาตั้งนานแล้ว ทั้งเชิญประชุมผมเคยจัดสัมมนานะ เชิญกลุ่มสถาปนิกเนี่ย มาอยู่6 คน
ไม่เคยรู้ว่ามี
จริงๆตอนนั้นอยู่ทองหล่อก็ติดต่อไปทางผ่านสมาคมนะแล้วก็พยายามจะหารายชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ตรงกันอะไรเงี้ย มาอยู่6 คน แล้วก็โอ้โห เหนื่อย เดี๋ยวนี้พอจัดสัมมนาเมกาแมนคือเมกาแมนเนี่ยก็มีเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของวิชาการค่อนข้างเยอะนะฮะเราก็พยายามจะจัดแต่ตอนหลังเนี่ยในอดีตเนี่ยเนื่องจากแบรนด์ไม่เป็นที่รู้จัก แล้วเขาก็ไม่รู้ไม่ได้ให้ความสนใจอะไรต่างเรื่องของ LED เนี่ยเรื่องของหลอดแบบฟลูออเรสเซนต์เนี่ยเรื่องของการประหยัดพลังงานเนี่ยเมกาแมนอยากจะทำโปรแกรมนี้ตั้งนานแล้ว เพื่อจะแนะนำเทคโนโลยีแนะนำตัว product ไปด้วยเนี่ย แต่ก็อย่างที่บอกแหยง นะ เชิญไปแล้วไม่ได้รับการตอบรับทำอยู่ 2-3 ครั้งก็ต้องจบเพราะหมดเงินกับตรงนั้นเยอะ นะหมดเงินไปกับตรงนั้นเยอะ อย่างสตาร์วูดก็ขนาดที่ว่าแค่สตาร์วูดเองก็ยังไม่ได้รับการมาอยู่3โรงแรม แต่3โรงแรมก็โอเคฮะอย่างน้อยๆเนี่ยคือบางโรงแรมเนี่ยเขาใช้ไปแล้วไง LED เขาเปลี่ยนไปแล้วเขาก็เลยไม่คิดที่จะมานั่นแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ฟังเนี่ยเขาจะรู้ว่าแต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า product มันต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวมันเอง นะอย่างช็อปโนเกีย ผมก็เปลี่ยนทั้งหมดเป็น LED นะฮะ KFC นะเป็นส่วนใหญ่ผู้รับเหมาเขาไปใช้ในครัวเป็นหลอด compact fluorescent ตอนนี้ผมทดลองอยู่ที่ช็อปของไนกี้ LED ทั้งหมด ถ้าโอเค อันนี้เอาบอกความลับมาบอกในคู่แข่งนี้แบบไม่รู้ นะแล้วก็น่าจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดลูกน้องไม่พูดผิดก็เป็นอิเซตันด้วย นะฮะอิเซตันด้วย เพราะตอนนี้เป็นเมกาแมนก็ มีคนรู้จักเยอะ อย่าง CDC ที่ผมเปิดช็อปอยู่เนี่ยช่วงแรกๆมาเนี่ยนะ ไม่ต้องพูดถึง เดือนละหมื่น เดือน20,000หาอยู่เลยนะปัจจุบันเดือนที่แล้วทำแสนกว่า นะฮะแสนกว่า ซึ่งก็โอเคตอนนี้ทำโปรโมชั่นอยู่นะ ทำโปรโมชั่นอยู่ใครสนใจเชิญราคาพิเศษจนถึงสิ้นปีเลยนะมีทั้ง Compact Fluorescent แล้วก็ LED นะอย่างตัวเนี้ยผมขายเขาน่าจะขายอยู่ประมาณ100อายุการใช้งานตัวนี้น่าจะประมาณ10,000 ชั่วโมง นะช่วงนี้ ไอ้ คริสต์มาสปีใหม่ ใช้เยอะนะรีบไปใช้นะครับตัวนี้รีบไปใช้ นะครับ LED นะครับกล่องนะครับ เขาก็ตัว MR16 ถ้าผมจำไม่ผิดเขาก็น่าจะมีโปรโมชั่นอยู่ นะ หลายตัว compact fluorescent เพราะตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่า โรงงานเนี่ยก็พยายามที่จะเลือก product ของ compact fluorescent ที่เก็บเอาไว้ ที่ยังขายได้อยู่อะไรต่างๆเนี่ยบางส่วนนี้เขาก็phase out ไปพอสมควรแล้ว นะเพราะว่าไปหันผลิต LED กันเยอะมากขึ้น นะฮะบางตัวเดี๋ยวนี้ต้อง ส่วนหนึ่งเมกกาแมนเนี่ยเวลาสั่งของโรงงานจะช้า ผมบอกเลยว่า 2-3 เดือนนะ ที่ถามผมเนี่ยนี่คือจุดอ่อนเมกกาแมนผมเอาจุดอ่อนมาพูดแต่ผมไม่กลัวหรอกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะเป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นคือทำไมเขาต้องทำ center กลางที่ฮ่องกง นะยิ่งตอนนี้ผมอยากจะซื้อโรงงานกระจายไป เพราะว่าฟอร์ม E ก็คือภาษีไม่มี ภาษีคือ 0% นะใช้ฟอร์ม E โรงงานได้ใช้ฟอร์ม E ได้นั่นคือใช้ฟอร์ม E ดังนั้นเมกกาแมนที่เขาเป็นหลอดเทพเนี่ยมันเริ่มจะลดราคาลงแล้วแต่ผมชอบคำนี้นะเพราะจริงๆแล้วเหมือนกับหลอดเมกกาแมนเป็นเทพมาจิต เป็นเทพมาเกิด มาเอาหลอดมารักษาโรค นะเพราะว่าเป็นหลอดที่เน้นเรื่องของการประหยัดพลังงานนะฮะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่การออกแบบนะการผลิตนะครับแล้วก็การทำงานในออฟฟิศระบบในออฟฟิศนะฮะ packaging นะฮะจนถึงระบบการกำจัด ของที่มันต้องเคลมกลับมาลักษณะแบบนี้ นะฮะ ก็ยินดีครับยินดีมากครับที่ได้มีโอกาสก็ตอนแรกตื่นเต้นตอนนี้ก็สบายๆถือว่าได้ พูดออกหมดแล้วนะงั้นก็เหลือที่ว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจ จะถามตรงนี้หรือเก็บไปผมไปถามที่ออฟฟิศโทรไปก็ได้นะฮะหรือเข้าไปเยี่ยมที่โชว์รูมก็ได้นะครับ ครับขอบคุณมากครับผมครับ
ขอขอบคุณคุณธวัชชัยนะคะ ที่ได้มามอบความรู้ในวันนี้นะคะ และทางผู้จัดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังนะคะ จะได้รับความรู้และได้อัปเดตแรงบันดาลใจ เกี่ยวกับ Energy Saving Lamp with Megaman Innovation นะคะ ลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณสมเกียรติวิทยาสิริกุลนะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทเคอีแลนด์จำกัด ขึ้นมอบของที่ระลึกแก่ท่านวิทยากรค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอประชาสัมพันธ์งานสัมมนา CDC Wednesday Talk ในสัปดาห์หน้านะคะ ในหัวข้อ Sustainable Mobility Choosing Eco-Friendly Point for Your Project ผู้สนใจสามารถเข้ารับฟังได้ที่ Crystal Design Center อาคารดี ในวันพุธที่ 24 ตุลาคมนี้ กับคุณไพลินเจนสงวนปิยพันธ์ จากบริษัทเพนเวิร์กจำกัดสำหรับวันนี้ดิฉันขอจบงานสัมมนา